เอาล่ะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เกม Attack on Titan ภาคที่ 2 ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็ถึงตาของ Ymir แล้วครับ ที่เราจะมารีวิว skin skin นั้นคือ skin อะไร ไปรับชมกันครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถึงตาของ Ymir นะครับที่เราจะมารีวิว skin ของ Ymir กันบ้าง skin นั้นก็คือทาดา นี่นะครับ skin ของ Ymir นะครับก็คือ skin หญิงศาลเจ้านั่นเองครับทุกคนนี่เป็นไงดูดีกับ Ymir มากเลยนะครับทุกคน ดูเรียบร้อยขึ้นมาเลยนะโอ้โห ซึ่ง skin นี้นะครับก็เหมือนกับของแอนนี่เลออนฮาร์เลยนะครับที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับราคาอยู่ที่102 บาทใน Steam เช่นเดียวกันครับหากมีใครสนใจเนี่ยหรือเป็น main ของ Ymir เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้นะครับทุกคนนี่ก็เหมือนเดิมครับนี่เป็นแค่ costume ของ Ymir นะครับไม่ได้มีผลอะไรกับร่างไททันนะครับมีใส่เพื่อความสวยงามอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับจะได้รู้ว่าเมื่ออยู่ในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะครับ โอเค map ที่เราเลือกในวันนี้นะฮะจะเป็นอันนี้ด้วยกันนะ Character Episode Mode นะครับแล้วก็โหมดง่ายสุด เราจะเล่นโหมดนี้ครับ one on one เน่ไหนใครเคยเล่นอันนี้แล้วบ้าง มันน่าจะเป็นด่านที่ ไททันลิงสู้กับไรเนอร์นะครับ เรามาแจมด้วย <laughs> ทุกคนนี่ดูอุ้ย นี่นะครับทุกคน ไป ป๊าบ เล่นไงก็จำไม่ได้ละ ฟันคอดิป๊าบ นี่โอ้ยโคตรเท่เลยทุกคน เน่ตายไหมตายไหม น่าจะไม่ตายนะ เลือดเขายังไม่ลดเลยด้วยซ้ำทุกคนลดไปนิดนึง มาเดี๋ยวเราจะลองแปลงร่างกันนะ นี่ มาให้แฟร์ๆหน่อยไททันสู้ไททัน แล้วมันจะแฟร์ได้ไงวะ เราลุมเขาอี โหเลือดเขาลดหมดแล้วเนี่ย โอ้โห นี่แล้วก็ Ymir นะครับ เป็นไททันพิเศษที่สามารถปีนป่ายสิ่งต่างๆได้ดู นี่เห็นปะ ก็คือเขาเก็บรายละเอียด detail เหมือนในอนิเมะได้สมจริงมากเลยนะครับ ทั้งหน้าตาแล้วก็ skill ของนางอะไรอย่างนี้ นี่แล้วก็กลายเป็นคน เอาไงลุกมาไหมพี่ อ้าวพี่คาอยู่งั้นเลย อ๋อเขามีบทพูดอยู่ผมปิดเสียงพูดเข้าไป นี่มานี่ อันนี้ผมเล่นในเมาส์แล้วเนี่ยทุกคนไม่ได้เล่นในจอย ก็เลยอาจจะไม่ได้คล่องแคล่วเท่าไหร่ เขาโกรธเขาอันนี้กดอะไรยะ มองไม่ค่อยเห็นเลย โอ้ถ้าเราใช้ดาบสู้กับเขานี่คือกว่าจะฆ่าตายนะทุกคน เอา พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นมาไปร่างไททันกันทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนกำลังรอร่างไททัน นี่ แปลงจนเปื่อยอ่ะ แปลงจน Ymir เปื่อย อุ้ยมีคนมา เราไปฆ่าเขาก่อนให้ซิกจัดการ นี่ไททันเพศหญิงนะทุกคนเราสู้ไททันเพศหญิง นี่ ถามว่าทำไมมัน ตายง่ายขนาดนี้นะครับทุกคนเพราะว่าผมปรับเป็นโหมดง่ายสุดนะเราก็จะสามารถแปลงร่างของไททันได้เรื่อยๆนะ infinity ทุกอันเลย นี่ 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 เอาแปลงอีกรอบนึงแปลงจนเปื่อยอ่ะอ้าว นี่ damage ตอนแปลงร่างก็จะมี damage เหมือนกันนะทุกคนเมื่อกี้ damage แสนกว่า ตายเถอะพี่ ผมชอบกระโดดตบเขานะนี่ตายแล้วเรียบร้อยทุกคน โอ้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 โดนยุ่มหัว นี่ Ymir เรา <laughs> ไอเนี่ยที่มันมีหนังเนื้อครบนี่มันเป็นไททันแท้ใช่ไหมมันจะมีแบบ หนังเนื้อไม่ครบ อย่างเช่นแอนนี่กับไททันโคโรซอลไททันอย่างเงี้ย อันนั้นน่าจะเป็นไททันเทียม โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ map สั้นๆนะฮะที่มาทดลอง skin นี้ให้ดูนะครับ ว่าเมื่ออยู่ในเกมแล้วจะเป็นยังไงก็เป็นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมจะเล่นเป็นคนที่มีความสามารถในการแปลงร่างเนี่ยผมก็จะแปลงร่างไททันอยู่งั้นนะ ไม่ใช้ skill ฝีมืออะไรเลย แปลงร่างอยู่งั้นนะทุกคน นี่ก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็ไปซื้อได้นะครับใน Steam ราคา 102 บาท แล้วก็ยังมีตัวอื่นอีก มีทั้งมิคาสะรีวายมีเกือบทุกตัวเลยนะครับ ประมาณ 102 บาท แล้วก็มี DLC เสริมด้วยของ Attack on Titan นะครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ ใครที่อยากให้ทำคลิปยาวกว่านี้ หรือต้องการให้ทำเกี่ยวกับเกมอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ บ๊ายบาย
コニー、ナイフを貸してくれ。
ほらよ、何に使うんだよそれ。
ありがとよ。まあそりゃ戦うんだよ、これで。
Ymir、何するつもりだ？
さあな、自分でもよくわからん。クリスタ、これはただの私の願望なんだがな。お前、胸張って生きろよ。
嘘だろ。
おい！